สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวจะมารีวิวรถตัว Everest นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะ ตัวนี้ 180 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเจ้าสีดำคันนี้นะคะ มีแต่งอะไรให้บ้าง ตัวนี้คือแต่งจัดเต็มนะคะ ทั้งไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็แม็กนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะลูกค้า request มาเป็นกระจังหน้า Raptor นะคะ Ford F1 ที่ตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ส่วนฝากระโปรงนะคะ จะเป็นคำว่า Everest ตัวนี้คือเป็น คำว่า Everest ตัวนี้คือมาจากโรงงานนะคะสาวไม่ได้ทำเพิ่มเพราะว่า ถ้าเป็นตัว MY 21นะคะ จะมี Everest ติดมาที่ฝากระโปรงนะคะ ซึ่งจะเป็นโครเมียมเลยนะคะ ตัวนี้ตัดกับสีดำก็เข้ากันนะคะ หล่อเลยนะคะ ส่วนตัวกันชนล่างนะคะ กันชนล่างตัวนี้สาวเป็นงานพ่นนะคะพ่นเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีตัวรถลูกค้าอยากได้ดำดุนะคะ ตัดดำด้านคือรถเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัดกับสีดำด้านก็ดูสวยหล่อดุเข้มไปอีกแบบนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็คือยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ที่สาวเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือจะเป็นตัว ไฟนะคะ ตัวนี้สาวอัปเกรดให้เป็นไฟหน้าเป็น Mustang นะคะ ซึ่งเป็นไฟ bi LED นะคะ เพิ่มกรอบวงแหวนตัวนี้ขึ้นมาเป็นกรอบวงแหวนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็เพิ่ม Mustang 3ขีดตรงนี้ให้นะคะ พร้อมไฟ daylight ตรงนี้นะคะ แบบวิ่งกลางวันนะคะเนี่ยค่ะ ที่สาวเพิ่มให้ แล้วก็ครอบไฟหน้าด้วยสีดำด้านนะคะ เพิ่มมิติให้กับตัวรถให้ดูหล่อดูมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ แบบสีดำด้านเนี่ยค่ะ จะเป็นขนาด 3 นิ้วสีดำด้านก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นแม็ก ฟูเอลนะคะลายเวเปอร์เนี่ยค่ะ 27555 R20 นะคะ เป็นยาง BF รุติดนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนนสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นแบบ all terrain นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ตัว BF เนี่ยคือเป็นที่นิยมฮอตฮิตกันนะคะสำหรับลูกค้าตัว Everest นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวครอบนะคะ แก้มข้างครอบกระจกหูช้างตัวนี้คือ เป็นงานครอบนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ตัดกับดำเงาก็ดู ดุไปอีกแบบนึงนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัวบันไดนะคะ ปกติถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ คือบันไดตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะเนี่ยค่ะสังเกตได้ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าให้พ่นทุกอย่างที่เป็นโครเมียมก็คือพ่นเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีตัวรถเขานะคะ ก็คือให้ดูดุแต่งแบบดุๆนะคะ ตัวนี้แล้วก็ ตรง มือจับนะคะ กับรองเบ้ามือจับตัวนี้เป็นงานครอบตัวนี้สาวครอบให้นะคะ เพิ่มเพราะว่าช่วยเรื่องกันรอยนะคะ เวลารอยกุญแจรอยเล็บขีดข่วนนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มให้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวกันสาดนะคะ ที่สาวเพิ่มให้ แล้วก็ราวหลังคาปกติถ้าเป็นตัวไทเทเนียมพลัสราวหลังคาจะเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้ก็คือพ่นเหมือนกันค่ะ ลูกค้าให้พ่นเป็นสีดำเหมือนกับตัวเอเวอเรสต์สปอร์ตอะค่ะ ก็คือพ่นสีดำให้นะคะ ตัดดำทั้งหมดเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วน ด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันท้ายกันบ้าง ตัวนี้เปลี่ยนเป็นไฟท้าย GLC นะคะ ตัวนี้ไฟท้าย GLC เนี่ยลูกค้าเลือกได้เป็นโคมแดงหรือดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นโคมดำนะคะนะคะเป็นไฟท้าย GLC นะคะ แบบใหม่ก็คือจะเป็นไฟวิ่งแบบเต็มนะคะ แล้วก็ไฟถอยตรงนี้ก็คือจะเต็มดวงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสาวไป ถอยให้ดูอีกทีนะคะ แล้วก็ที่สาวเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็นตัวคาดฝาท้ายด้วยนะคะคาดฝาท้ายมีคำว่า Everest ตัวนี้เป็นแบบมีไฟนะคะ เป็น LED นะคะ ก็คือเวลาเราเบรกก็คือจะเป็นดวงโคมสีแดงนะคะ แล้วก็ถอยจะเป็นสลับขาวนะคะ แล้วก็ส่วนกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้สาวก็เป็นงานพ่นเหมือนกันค่ะพ่นดำนะคะ แล้วก็ใส่ไฟทับทิมรูปตัว C ให้ตรงกันชนท้ายด้วยนะคะ ตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวสาวเปิดภายในด้านท้ายให้ดูนะคะ นี่เลยจ้า ด้านท้ายนะคะตัวนี้ เราของที่ทุกอย่างที่เราถอดของลูกค้านะคะ ก็คือสาวจะคืนให้กับลูกค้านะคะ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า ตัวนี้ได้เปลี่ยนท่อด้วยนะคะ เป็นท่อ SKS เดี๋ยวสาวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตัวนี้บรรทุกได้ถึง 900 กิโลนะคะ ลูกค้าก็เนี่ยบรรทุกท่อยาวมากก็สามารถบรรทุกได้นะคะ ในรถคันเดียว ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์ SUV ที่สามารถ ใช้งานได้จริงนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็บรรทุกได้ 900 กิโลนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ส่วนท่อเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูท่อนะคะ ตัวนี้สาวเปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะคะ เป็นท่อ SKS นะคะเนี่ยค่ะ เป็นท่อ SKS ด้านหลังจะเป็นลาย Kevlar นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เปลี่ยนยกเส้นนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะปลายนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นยกเส้นเลย ซึ่งถอดเส้นเก่าออกแล้วก็คืนให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่เส้นใหม่ไปนะคะ ก็คือเพื่อให้ท่อมันเสียงเครื่องยนต์ก็จะได้แบบนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดู ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ภายใน นะคะ ภายในตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าข้างหน้า เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายใน แล้วก็เบาะไฟฟ้าตัวนี้ปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ขึ้นลงได้สูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ที่สาวเพิ่มเติมให้ ตัวนี้ก็คือจะมี scuff plate ตรงชายบันไดให้นะคะ ตัวนี้ที่เพิ่มให้ แต่ถ้าเป็นตัว scuff plate มีไฟตัวนี้คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ภายในเนี่ยค่ะสาวให้เลือกได้ลูกค้าเลือกพรม 5D ได้นะคะ ว่าจะเลือกลายอะไรนะคะ สีอะไร ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีดำเป็นลายด้ายดำด้วยนะคะ ภายใน ก็ดูดำดุนะคะ ทั้งคันเลย นะคะ ตัวนี้ก็เป็นพรม 5D ที่ ปูได้ถึงด้านหลังเลยนะคะ ก็คือจะช่วยเรื่องความสะอาดดูแลง่ายนะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ตัวนี้ก็คือจะมีทั้ง cruise control adaptive cruise control นะคะ ซึ่งเวลาเราวิ่งทางไกลนะคะ ก็จะช่วยเรื่อง ลดความเมื่อยล้ากับผู้ขับขี่ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ คอนโซลหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นหนังเดินด้ายสีเทาเนี่ยค่ะ ก็ภายในก็ดูหรูหรา นะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen 8 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ option จัดแน่นเหมือนเดิมนะคะ ระบบความปลอดภัยเท่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะมี panoramic moonroof ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูภายใน เผื่อลูกค้ามีเด็กๆนะคะ ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ไว้นอนดูดาวได้รับลมได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวสาวให้ดูด้านหลังบ้าง นี่ค่ะ ด้านหลังพับเบาะเรียบได้ถึงแถวที่2นะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยเพิ่มเติมให้ก็คือจะเป็น scuff plate ตรงทางขึ้นชายบันไดด้วยนะคะ แล้วก็เราสามารถพับเบาะได้ถึงด้านหลังเลย เผื่อเรามีบรรทุกของยาวอย่างเงี้ยสาวบรรทุกท่อ ก็คือใส่ท่อได้ทั้งเส้นเลยนะคะ ค่อนข้างจะยาวอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ว่าสามารถใส่ได้จริง แล้วก็ถ้าเรา มีสมาชิกเยอะก็นั่งได้จริงนะคะ เป็น SUV ที่นั่งได้สบายๆนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวนี้ขายดีที่สุดในตอนนี้นะคะ เป็นรุ่นไทเทเนียมพลัสนะคะ ตัวนี้เป็นรถขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้า ใช้เป็นโปรก็คือลูกค้าเลือกเป็นโปรดอกเบี้ย 0% นะคะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าทักมาได้ค่ะ ว่าจะเลือกดอกเบี้ย 0% หรือว่าชุดแต่งแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ หรือว่าเลือกเป็นส่วนลดนะคะ ตัวนี้คือลูกค้าสามารถเลือกโปรให้ตรงใจกับลูกค้าได้นะคะ สามารถทักสาวมาได้ที่เบอร์โทร 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ตามเบอร์ด้านล่างก็ได้นะคะ หรือว่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องสาว Ford Promotion ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวจะได้ ทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ฝาก กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ